สวัสดีครับ ผมอาจารย์กัณชวิชผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับ วันนี้อาจารย์จะมาวิเคราะห์แปลนบ้านเบื้องต้นนะครับ ที่ไม่ได้ผูกกับดวงชะตา แล้วก็องศาทิศทางนะครับ อาจารย์ขอขอบคุณลูกศิษย์นะครับ ที่ได้ส่งแปลนบ้านมาให้อาจารย์ช่วยวิเคราะห์นะครับ และสามารถเผยแพร่เป็นวิทยาทานให้กับท่านที่สนใจ ศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับ ก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณลูกศิษย์ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามช่อง Channel ของอาจารย์นะครับฮวงจุ้ยชนะจนนะครับ ถ้าท่านใดชอบเนื้อหาคอนเทนต์ต่างๆนะครับ ก็ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและตัวอาจารย์ด้วยนะครับ อาจารย์นั้นเป็นที่ปรึกษานะครับให้กับบริษัทกิจการร้านค้าต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดูฮวงจุ้ย ออกแบบบ้านตามหลักฮวงจุ้ย ออกแบบโลโก้นะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจก็ ทักไลน์อาจารย์มาได้นะครับ เคล็ดลับวิชาในการดูฮวงจุ้ยนะครับ อาจารย์จะแบ่งเป็น3ภาคใหญ่ๆนะครับชะตาฟ้าชะตาดินชะตาคนนะครับ ชะตาฟ้าเมื่อดวงชะตาเรานั้นดีนะครับ เราควรที่ จะกระตุ้นด้วยฮวงจุ้ยที่ดีนะครับ เพื่อที่จะ ส่งเสริมให้เรานั้นประสบความสำเร็จเร็วยิ่งขึ้นนะครับ เหมือนเสือติดปีกนะครับ แต่สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้คือชะตาคนนะครับ เราต้องรู้จักขยันอดทนภาคเพียรและความสำเร็จนั้นจะวิ่งเข้ามาหาเรานะครับ ท่านใดนะครับสนใจบริการของอาจารย์นะครับ รับดูฮวงจุ้ยออนไลน์นะครับ ง่ายสะดวกรวดเร็วดูได้ทั่วโลกนะครับ หรืออยู่ต่างจังหวัดก็สามารถดูได้นะครับ หลักๆคืออาจารย์จะดูว่ากระตุ้นโชคลาภเงินทองความรักสุขภาพของธุรกิจหรือบ้าน พักอาศัยนะครับ เพื่อส่งเสริมดวงชะตาของท่านนะครับ ให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง นะครับ หรือ อาจารย์ได้ตรวจสอบว่า ทิศอสูรปีนี้สามารถสร้างบ้านของท่านได้หรือไม่นะครับ ก็สามารถเช็คได้นะครับทางออนไลน์ ก็ถ้าท่านใด สนใจบริการนี้ก็ add sign ไลน์อาจารย์มาได้นะครับ พิมพ์ @logo888 นะครับ เข้ามาปรึกษาได้ฟรีเบื้องต้นนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ add ไลน์มานะครับ มาวันนี้นะครับเราจะมาตรวจแปลนบ้านเบื้องต้นนะครับ ตามศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับ หลักๆที่อาจารย์นะครับ วิเคราะห์คือชัยภูมิตีรี่ภายในนะครับ ว่า รูปลักษณ์ของแปลนบ้านจะเป็นอย่างไรนะครับ ประตูมีโชคลาภไหมเตาไฟนั้นส่งเสริมคนในบ้านไหมเตียงส่งเสริมคนที่นอนแต่ละห้องไหมเจ้าที่คอยดูแลปกปักรักษาคนในบ้านหรือเปล่านะครับ ก็เรามาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกอาจารย์ขอขอบคุณลูกศิษย์นะครับที่ ส่งแปลนบ้านมาให้อาจารย์ช่วยวิเคราะห์นะครับไม่ว่าคุณจะเขียนด้วย AutoCAD หรือเขียนมือก็เข้ามาปรึกษาได้นะครับอาจารย์พยายามจะนำหลายๆเคสมาให้ ลูกศิษย์ที่ติดตามช่อง Channel อาจารย์นะครับดูไปด้วยกันนะครับ ก็แปลนนี้จะไม่ได้ บอกองศาหรือทิศทางนะครับก็เป็นการวิเคราะห์เบื้องต้นนะครับ โดยคอนเซปต์ที่คุยกันไว้นะครับ คือบ้านหลังนี้จะแบ่ง เป็น2ส่วนนะครับอันนี้คือส่วนแรกนะครับ คือตัวบ้านนะครับ ส่วนที่2ลูกศิษย์ได้บอกว่าจะทำเป็นร้าน เสริมสวยหรือร้านขายของนะครับ โดยคอนเซ็ปต์คร่าวๆนะครับประมาณนี้ จะแบ่งเป็น3ส่วนแต่ถามว่า ลูกศิษย์ถามว่าอยู่ในหลังคาเดียวกันได้ไหมอยู่ได้นะครับแต่สิ่งที่เราจะมาเน้นก็คือประตูทางเข้านะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับที่เขียนว่า14เมตรนะครับก็คือเป็นทางเข้านะครับ ทางเข้านั้นหลักๆนะครับควรที่จะแบ่ง part ทางเข้านะครับให้ชัดเจนนะครับว่าบริเวณไหนคือส่วนพักอาศัยบริเวณไหนคือส่วนที่ค้าขายนะครับ เรามาดูดับแรกก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นระเบียงนะครับ ทางเข้าขึ้นมานะครับ ควรที่จะมีลานเหม่งตึงบริเวณนี้ควรที่จะโล่งนะครับไม่ควรที่จะวางอะไรขวางนะครับ เพราะว่าเราจะทำประตูอยู่บริเวณนี้นะครับ เปิดเข้ามานะครับ ผนังนี้ควรที่จะเป็นผนังทึบนะครับ อาจจะมีหน้าต่างบานกระทุ้งด้านข้างได้นะครับแต่ สิ่งสำคัญคือเป็นผนังทึบติดรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรัชกาลที่5หรือรัชกาลที่9นะครับเพื่อให้เป็นจุดประธานหรือจุดที่ดูเด่นนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญคือบริเวณนี้ยังเป็นจุดประธานนะครับควรที่จะนิ่งนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าดีไซน์บ้านเป็นประมาณนี้นะครับ อาจจะทำฉากกั้นนะครับ บริเวณห้องน้ำนี้นะครับ เพื่อที่จะไม่เห็นประตูนะครับ แล้วก็เป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอนนั้น หัวเตียงอาจจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ถ้าดูตามฟังก์ชันแหละ หัวเตียงทึบนะครับ เข้ามาเป็นมุมทะแยงนะครับ ถือว่าดีนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับ ก็เป็นหัวเตียงไปทางนี้นะครับ อันนี้แบบไม่ผูกดวงชะตาเราดูชัยภูมิภายในเป็นหลักนะครับ เข้ามาก็คือทะแยงกับประตูนะครับ หัวเตียงทึบนะครับ อาจจะมีหน้าต่างบานกระทุ้งอยู่ด้านข้างก็ได้นะครับ แล้วแต่ความเหมาะสมหรือดีไซน์ความชอบนะครับ ต่อไปนะครับ บริเวณนี้ อาจจะเป็น ห้องรับแขกก็ได้นะครับ ตรงนี้ถ้ามีพื้นที่เหลือสามารถตั้งโต๊ะทานอาหารได้นะครับ แต่ควรออกแบบตรงนี้ให้มีจุดเด่นนะครับ เวลามองเข้ามา ต่อไปนะครับ ประตูห้องครัวนะครับ แล้วก็ประตูออกด้านหลังนะครับ โอ้โห แล้วก็ประตูออกด้านหลังนะครับ เคาน์เตอร์ครัว อาจจะเป็นตัว L ก็ได้นะครับ ดูความเหมาะสมนะครับ เป็นซิงค์น้ำ ดู ความอากาศถ่ายเทนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ อาจารย์ไม่แน่ใจฟังก์ชันของแปลนบ้านจริงๆนะครับ ก็ดีก็เป็นลักษณะเบื้องต้นนะครับ ต่อไปนะครับ ส่วนแปลนบ้านถือว่าเคลียร์แล้วนะครับ ต่อไปเรามาดู ร้านเสริมสวยนะครับ อัน1กับ2นะครับ อาจารย์ไม่แน่ใจว่าออกแบบยังไงนะครับ แต่ว่าประตูก็ควรที่จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ต้องดูกระแสนะครับ สามารถเลือกได้2ฝั่ง แต่ต้องดูกระแสที่วิ่งเข้ามาว่าตรงไหนที่จะรับกระแสลูกค้าได้ดีนะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์แปลนบ้านนะครับ เบื้องต้นนะครับ ไม่ได้ผูกกับดวงชะตาและองศาทิศทางนะครับ แปลนนี้ ค่อนข้างดีนะครับ ด้วยสัดส่วนของขนาดบ้านนะครับ แต่บางคนเขาจะบอกว่าเป็นบ้านเว้าแหว่งหรือเปล่า ถ้าตรงนี้เราควรที่จะทำหลังคาปิดคลุมนะครับ เพื่อที่จะให้ดูว่าบ้านไม่เว้าแหว่งนะครับ ก็แปลนบ้านหลังนี้ถือว่า พอแบ่งเป็นร้านค้ากับพักอาศัย ระวังเรื่องโชคลาภนะครับ ในการเหนี่ยวนำว่าจะเทไปทางไหนมากกว่ากันนะครับ อาจจะไปทางนี้ 50% วิ่งเข้าทางนี้ 50% ก็ ต้องดูชัยภูมิภายนอกเป็นหลักอีกนะครับ ว่า ตัวบ้านหรือตัวร้านค้าที่จะได้โชคลาภมากกว่ากันนะครับ ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามคลิปของอาจารย์นะครับ ถ้าท่านใดก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและตัวอาจารย์ด้วยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจที่จะวิเคราะห์แปลนบ้านเบื้องต้นนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ พิมพ์ SI มาได้เลยนะครับ พิมพ์ SI LOGO 888 นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เข้ามาปรึกษาได้ฟรีเบื้องต้นนะครับ ไม่ได้ผูกกับดวงชะตาแล้วก็ดูองศาทิศทางนะครับ เรามาวิเคราะห์แปลนบ้านกันเพียวๆเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปของอาจารย์นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ